สวัสดีครับคุณบรรทน
ครับสวัสดีครับ
ครับการเผยแพร่ความรู้ผ่านทาง YouTube นี่นะครับ <coughs> เราก็มีการดำเนินการกันมาหลายปีแล้วนะครับ
ครับ
ปีนี้ก็ปี 2556 16 มีนานะครับ ก็คงจะ ย้อนอยู่เรื่องเดิมนะครับ เพราะว่าจุดมุ่งหมายหลักของ การดำเนินการนี้นะครับ เราก็จะมาคือนั่นก็คือการแก้ปัญหาภัยพิบัติของประเทศไทย และที่สำคัญก็คือภัยพิบัติเรื่องน้ำท่วม
ครับ
น้ำท่วมปี 2554 เนี่ย <coughs> สร้างความเสียหายให้กับประเทศเราจนประมาณค่าไม่ได้นะครับ แต่มันก็คงมีวิธีแก้นะครับ ผมว่ามันมีวิธีแก้แน่ๆเลย แล้วก็ไม่แพงนะครับ ไม่ต้องถึงแสนล้านนะครับ ไม่ต้องถึงแสนล้านประหยัดมากๆเลย คือยังไงก็ถูกนะครับ ยังไงเราหาวิธีการยังไงที่
อ๋อวิธีการของ
ประหยัดหนี้ของประเทศ
อันนี้ต้องใช้ของชาวบ้านแล้วทุกคนชาวบ้านต้องร่วมมือกับรัฐบาลนะครับคือรัฐบาลทำของรัฐบาลแต่ชาวบ้านต้องเสริมด้วยนะครับ ตรงนี้จะพูดถึงเรื่องการเสริมของพวกเราชาวบ้านนะครับ พวกเราชาวบ้านเนี่ย เราก็ต้องมาเรามีกี่จังหวัดที่ประสบภัยแล้งก่อนเพราะว่ามันสองเรื่องนี้ที่เราเคยพูดมาหลายคลิปแล้วว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันแต่จริงๆคนจะไปแยกมันสองเรื่อง
<coughs> ตอนนี้แก้ภัยแล้งของรัฐบาลนะครับ พอประกาศภัยแล้งปุ๊บผลก็คือว่าพายุฝนกระหน่ำหลายจังหวัดนะครับ
คือมันต้องแก้พร้อมกันนะครับตรงนี้ก็จะ คือเริ่มต้นชาวบ้านของเราทุกคนเนี่ย ก็ต้องไปปรึกษาในการใช้หลักอริยสัจสี่นะครับ ว่าผลที่เราจะผลพูดถึงผลก่อนนะครับ ว่าจังหวัดของเราเนี่ยต้องการใช้น้ำแก้ภัยแล้งเนี่ยกี่ลูกบาศก์เมตร เราเจาะลงไปลึกๆเลยว่าต้องการเท่าไหร่สมมุติว่าจังหวัดของเรา ต้องการใช้ 1,000 5,000 เอา 1,000 ล้านก็แล้วกันถึง 5,000 ล้าน
ครับเดี๋ยว ผมขั้นที่เนี้ยตอนเนี้ย <coughs> ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคเหนือนะครับ เราจะดูจากวิทยุโทรทัศน์เนี่ยเขาบอกโอ้โหเห็นแต่แหล่งน้ำที่เป็นคลองเป็นบ่อเป็นแอ่งเป็นหนองเป็นบึงที่ไม่มีน้ำ
ครับ
ประปาไม่มีใช้
ครับ
เขาทำไมไม่ขุดกันล่ะครับทำไมเขาไม่ทำที่กักเก็บน้ำเพิ่มเพราะมันตื้นกันหมดแล้วที่ดูในภาพนะครับน้ำถ้าไม่มีเลยเวลาเต็มก็คือนิดเดียวเม็ดกว่าๆก็เห็นว่ามันเต็มฮะแต่จริงๆมันไม่ลึกเลยอ่ะ
อ๋อตรงเนี้ย ในมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับคือตรงเนี้ยเราไปขุดไม่ได้ครับเพราะว่าเราต้องใช้ต้นทุนเยอะเหมือนที่รัฐบาลเขาจะขุดเนี่ยเขาใช้ต้นทุนเยอะเมื่อกี้เราพูดว่าเราจะใช้ต้นทุนต่ำใช้ต้นทุนต่ำเราต้องใช้วิธีของพระพุทธเจ้านะครับ
น้อย
คือเราต้องลงแขกกัน หมู่บ้านนี้สมมุติว่ามีบึงตรงเนี้ยสมมุติบึงบรเพชรก็แล้วกันมีเนื้อที่ 200,000 ไร่นะครับ ระดับน้ำสูง
ตอนนี้เหลือ2 เมตร
2 เมตรนะครับ
ถ้าเพิ่มเป็น6 เมตรไม่ได้เหรอ
ได้ครับเราก็ต้องเอาพิมพ์เขียวลายคันนาของพระพุทธเจ้าเนี่ย มาทำคันขึ้นมาให้ขอบน่ะ ทำคันเหมือนที่เขาทำถนนน่ะ ที่เขาทำไอ้กำแพงกั้นไอ้นิคมอะไรก็ได้ที่เราเห็นอยู่อะ พอเราทำเรายกขึ้นมา6 เมตรนะครับยกคันขึ้นมา6 เมตรระดับน้ำในบริเวณในบึงอะ มันก็จะสูง6 เมตร พอมันสูง6 เมตรปริมาณน้ำเนี่ยมันก็จะเพิ่มสมมุติมันสูง2 เมตรใช่ไหมพอมันสูง สมมุติว่า2 เมตรมันมีน้ำ200,000 ลูกบาศก์เมตรนะพอเป็น6มันก็เพิ่มมาอีก400,000มันก็เพิ่มขึ้นมาเป็นเมตรหนึ่งมันก็เป็นเท่าๆอ่ะ4 เมตรมันก็คือเพิ่มอีก4 เท่า2 เมตร2 เท่า มันก็จะเพิ่มอย่างนี้นะครับคือเราตอนนี้เรามีแหล่งชุ่มน้ำหรือหนองน้ำหรืออะไรเนี่ยเราเพียงแต่ไปทำคันล้อมไว้รอบๆในของปตท.ที่เขา บริหารจัดการน้ำเขามีหมู่บ้านอะไรก็ผมเพิ่งอ่านมาเมื่อ2 วันนี่เหมือนกันเขาไปทำคันรอบป่า อย่างป่าพุอะไรเนี่ยเขาไปทำคันแล้วเนี่ย บางคนบอกว่าป่าพุจะมีคนเข้าไปบุกรุกไปอะไรพอทำคันล้อมพอระดับน้ำสูงขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครเข้าเลยแล้วน้ำในพื้นที่ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวนอย่างไร่หนึ่งเนี่ย ไร่หนึ่ง1,000 ลูกบาศก์เมตรใช่ไหม พอมันเพิ่มขึ้นมา3 เมตรมันก็จะกลายเป็น 3,000 เนี่ยมันก็ง่ายๆ แต่นี้สมมุติว่าเราจังหวัดเราต้องการใช้น้ำ500 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือว่า 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตรอย่างนี้นะครับพอเราเพิ่มความสูงของคันนาเนี่ยขึ้นมา เมื่อกี้คุณบอกว่าให้เพิ่มเป็น4ใช่ไหมเขามีระดับน้ำเขาสูง2 เมตรเราเพิ่มอีก4ก็น้ำก็สูงอีก6 เมตรมันเพิ่มจากเดิมอีกเป็น2 เท่าและที่น้ำที่แห้งๆนะครับหรือว่าพื้นที่ที่เราดูในสารคดีที่ว่า อะไรให้แกรนด์แคนยอนหรือว่าแอฟริกาอะไรที่มันมีร่องน้ำที่มันเซาะลงไปลึกเป็นกิโลกิโลอ่ะ คือร่องน้ำของเขาเนี่ยน้ำมันได้เซาะ คลองเขาอะเราเรียกคลองก็ได้เรียกแม่น้ำก็ได้มันลึกลึกเป็นกิโลอ่ะเรานึกดูสิประเทศไทยเนี่ยมีข้อดีก็เก่งอยู่อย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับบิ๊กแบ็ก ถ้าสมมุติเราเอาบิ๊กแบ็กเนี่ยนะไปกั้นสูง1 กิโล กั้นระดับสูง1 กิโลนะครับ น้ำตรงนั้นระดับน้ำจะสูง1 กิโลทันที แล้วความยาวเนี่ย100 กิโล1,000 กิโลคำนวณถูกไหมครับว่าน้ำมันจะหล่อเย็นเปลือกโลกได้เท่าไหร่ เหมือนแม่น้ำของเราที่แห้งๆเนี่ยเราเพียงแต่ เราทำ big bag ที่เป็นก้อนคอนกรีตนะครับอันนี้ก็เสนอไว้แบบเอาแบบถาวรเลยนะครับ big bag เป็นก้อนคอนกรีตเลยไม่ต้องเอาทรายใส่ถุงเอาทรายใส่ถุงแล้วใส่ซีเมนต์ไว้เลยแล้ว big bag มันจะเป็นก้อนคอนกรีต แล้วเราก็เรามีเครนอ่ะ พอหน้าฝนใช่ไหมเราก็ยกก้อนเนี่ยขึ้นไปบนฝั่งหมดเลยพอหน้าจะแล้งเราก็ยกไอ้ big bag ลงไปกั้นไว้ทุกตอนเลย ยกไปเรียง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 ไว้เรียงเรียงแบบจิ๊กซอว์ต่อไว้ แล้วน้ำที่ว่าเห็นแต่พื้นอ่ะมันก็จะกลายเป็นน้ำสูง3 เมตร5 เมตรตลอดทั้งลำคลองทุกๆลำคลองจะเป็นน้ำเต็มหมด ทุกหนองน้ำถ้ามีคันถ้าในคลองก็ใช้ก้อน big bag ถ้าเป็นหนองเราก็ใช้คันนา ไอ้ตรงเนี้ยทุนมันต่ำมากครับเราไม่ต้องใช้เหล็กไงตรงนี้มันไม่มีเหล็กไปเกี่ยวข้องที่เขาทำแพงๆเนี่ยเพราะมันมีเหล็ก แล้วก็มี คอนกรีตเหล็กกับคอนกรีตเนี่ยต้นทุนสูงแต่ถ้าเป็นคันดินเนี่ย คันดินเหมือนคันดินธรรมชาติอ่ะ มันต้นทุนมันไม่สูงแล้วตรงเนี้ยเราสามารถชาวบ้านเนี่ยลงแขกเอารถแทรกเตอร์เอารถอะไรไปทำกันได้ แล้วเราสามารถเก็บน้ำได้ แล้วน้ำที่เขตพื้นที่ชลประทานเราตั้ง10 ล้านไร่อ่ะ เราก็บอกคนทำนาในเขตชลประทานว่าเอ้ยคุณทำนาปีสองครั้งพอนะอีก3 เดือนเนี่ยเราจะเอาเก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้งกับ การน้ำไม่ให้ลงไปท่วมพื้นที่ต่ำ แล้วก็เอาน้ำหล่อเย็นเปลือกโลกเราจะขุดบ่อที่ลึกลงไป100 เมตรเนี่ยให้น้ำกระจายลงใต้ดินแบบที่ประเทศญี่ปุ่นทำอ่ะญี่ปุ่นก็คงไม่ว่าเราทำตามเขาเนี่ย พอน้ำมาก็ขังไว้ แล้วเดี๋ยวถึงหน้าแล้งคุณค่อยทำนาหน้าฝนนี่เอาพื้นที่นาคุณเป็นนาน้ำ เป็นนาน้ำนี่10 ล้านไร่คิดว่าน้ำเยอะไหมครับ10 ล้านไร่มันมากยิ่งกว่าเขื่อนอีก แล้ว ต้นทุนมันก็อยู่ในราวๆ6-7 หมื่นล้านเองแต่เราไม่ต้องลงทุนเองเลยเราเพียงแต่บอกบริษัทอะไรอ่ะอย่าง East Water เราไปทางเหนือเราก็เป็น North Water ก็ได้อ้าวรัฐบาลซื้อลูกบาศก์เมตรละ3 บาทคุณไปทำไว้เลย 20,000 ลูกบาศก์เมตร ปีหนึ่งรัฐบาลเสียเงินซื้อน้ำเนี่ย60,000 ล้าน แล้วน้ำตรงเนี้ยใช้ได้คุมพื้นที่ไม่รู้เท่าไหร่นะ เราให้บริษัทไป60,000 ล้านแล้วไอ้บริษัทที่ก็เอาไปให้ไปเช่าที่ชาวบ้านคือไปแบ่งกันแล้วอ่ะ คือ1 ปีเนี่ยลงทุนไม่เกิน60,000 ล้านครับแต่ผลประโยชน์ที่ตอบแทนกลับมาเนี่ย หักแล้วหักลบกับนี่คือไอ้60,000 ล้านเราคิดว่าเราออกไป60,000 ล้านเนี่ย รู้สึกมากแต่พอไปขายได้กลับมาเนี่ยมันอาจจะเป็น70,000 ล้านเท่ากับเรามีกำไรนะครับตรงนี้ต้องให้พวกกลุ่มที่ทำหมู่บ้านจัดสรรหรือคนที่อยู่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยคือให้เขามองวิกฤตให้เป็นโอกาสเนี่ยเขาทำได้ มันเหมือนกับให้คนทำทางด่วนเนี่ย หรือว่าอะไรเนี่ยพอเขาทำเสร็จแล้วให้เขาเก็บค่าที่รถไปใช้เนี่ย แล้วก็เราก็ไม่ต้องลงทุนเองเหมือนกับที่เขาทำที่เก็บน้ำเราก็ไม่ต้องลงทุนเองให้บริษัทอะไรก็ได้ไปลงทุนเก็บน้ำไว้ ขายแค่ลูกบาศก์เมตรละ2 หลึงเขาก็รวยแล้วไอ้บริษัทอะ แล้วเขาขายได้ทุกปีจนแบบว่าตลอดชั่วลูกชั่วหลานเขาก็ขายได้ เราจึงไม่ต้องลงทุนนะครับ แล้วเรากลับได้ประโยชน์ตรงที่เพิ่มน้ำบาดาลแล้วก็เพิ่มอะไรอาจจะมีเศรษฐีโลกมาช่วยเราทำก็ได้นะครับเพราะว่าเราทำตรงนี้จุดมุ่งหมายของเราคือลดโลกร้อนเพิ่มความหนาของเปลือกโลก แล้วก็ควบคุมภูมิอากาศ แล้วเราก็ พื้นที่ตรงไหนที่ปลูกสับปะรดปลูกอะไรที่มันไม่มีรากแก้วเนี่ยเราต้องแบ่งซอยออกมาสำหรับปลูกต้นไม้ที่มีรากแก้วแล้วก็เก็บน้ำไว้ในพื้นที่เพื่อให้ คืออย่าทำอย่างเดียวอ่ะแล้วก็อย่ามองอย่างเดียวและอุตสาหกรรมอะไรที่มันใช้น้ำบาดาลใช้ พื้นที่ที่ทำให้เรียบพื้นที่เรียบเวลานี้อเมริกาเราเคยสังเกตไหมครับเมื่อก่อนที่ทอร์นาโดวันหนึ่งเป็นร้อยๆลูกอ่ะ เพราะอะไรเพราะพื้นที่มันเรียบไงมันปกติมันพื้นดินมันต้องมีโคกมีหนองเพื่อปรับภูมิอากาศใช่ไหมตอนนี้มันไม่มีละเครื่องมือเราต้องมาทำใหม่ ตรงนี้จึงเป็นการประหยัดมากแล้วก็ คือประหยัดจนคนไม่กล้าทำนะครับมันฟังดูมันเหมือนว่ามันง่ายเกินไปอ่ะแค่ชาวบ้านมาทำคันเก็บน้ำไว้บ้านละหมื่นลูกบาศก์เมตรหมื่นลูกบาศก์เมตร2 ล้านบ้าน20,000 ล้านเก็บได้หมดเลย เนี่ยมันง่ายจนไม่มีคนกล้าทำเลยครับมันฟังดูแล้วมันง่ายมากเลย เราไปขุดบ่อเนี่ย2 ล้านบ่อเนี่ยบ่อนึงเก็บหมื่นละหมื่นลูกบาศก์หมื่นลูกบาศก์เนี่ย แล้วเราก็เอาน้ำไว้ขายเนี่ย มันฟังดูมันง่ายนะครับแต่ตอนนี้ คุณทราบไหมครับว่ามันยากเพราะอะไร ยากเพราะว่า เรายังไม่มีความรู้ที่ว่า พระส่วนรวมคือพระอริยสงฆ์เนี่ยก็ไม่ได้ชวนชาวบ้านมาทำชาวบ้านก็ยังไม่ได้ศรัทธาพระพุทธเจ้าจริงเอาคำที่พระเจ้าสอนแล้วมาทำเนี่ยถ้าเราใช้แรงศรัทธาเนี่ย มาทำหมดเลยทุกพื้นที่มาทำเนี่ยทำถวายในหลวงถวายพระพุทธเจ้า เนี่ยเป็นบุญเป็นกุศลถ้าเราเอาบุญตรงนี้มาทำนะถ้าเราเก็บน้ำบ้านหนึ่งได้หมื่นลูกบาศก์เมตร ถวายพระพุทธเจ้า รับรองครับถ้า แล้วบ้านหนึ่งอ่ะ ทุกบ้านก็ใช้น้ำปีละหมื่นลูกบาศก์เมตรถ้าทุกบ้านมีมันก็จะสมดุลมันก็จะเกิดแล้วมันก็ยังมีเหลือซึมลงไปหล่อเย็นเปลือกโลกแล้วก็คุมภูมิอากาศอีกนะครับเนี่ยตรงเนี้ยมันจึงว่าเป็นการลงทุนที่ ลงทุนเหมือนไม่ได้ลงทุน แต่กำไรกับประชาชนแล้วก็ยั่งยืนด้วยนะครับตรงเนี้ยถ้าสมมุติว่าเป็นอิฐเป็นหิน เป็นเหล็ก มันจะกลายเป็นกำแพงเมืองจีนนะครับ คือประโยชน์มันจะน้อย แต่ตอนนี้ว่าถ้าเราทำกระจายกระจายอย่างนี้ประโยชน์มากนะครับ ตรงนี้ต้องขอบคุณพระพุทธเจ้า แล้วก็เชิญชาวพุทธทุกคนมาช่วยกันทำแล้วก็ออกมาทำให้มันเป็นรูปธรรมนะครับ เพราะว่าถ้าพูดอย่างเดียวมันก็ไม่เป็นรูปธรรม ก็ผมดูคลิปเก่าๆก็ผมก็พยายามทำหลายแล้วนะครับ ทั้งบ่อทั้งอะไรเนี่ย พื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนเคยขาดน้ำแต่ก็มีสระเก็บไว้หมื่นล้านเหมือนกัน ถ้าไม่ได้ทำตรงนี้นะครับ ไม่กล้าพูดครับ ไอ้ร่องน้ำในสวนยางถ้าไม่ได้ทำก็ไม่กล้าพูด ตรงเนี้ยที่พูดเพราะว่าได้ทำแล้วลงมือทำกับตัว อยากให้ทุกคนได้ลองมาทำดูเหมือนกับผมทำนะครับ เพราะว่า พูดโดยไม่ทำเนี่ย ไม่มีใครเชื่อนะครับ ตรงนี้เรายืนยันเลยเนี่ยตัวเวลานี้สระน้ำเนี่ย เดี๋ยวเชิญไปถ่ายสระน้ำไปให้ดูเลยนะครับว่ามีสระน้ำจริง ๆ เดี๋ยวถ่ายอีกช็อตนึงนะครับช็อตนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ